เริ่มกันที่ความคืบหน้าคดีคนร้ายทุบรถข่าวของสถานีโทรทัศน์ Voice TV ค่ะ ขณะนี้ตำรวจสน.ลุมพินีเพิ่งจะสอบปากคำผู้อยู่ในเหตุการณ์ และเตรียมไปค้นบ้านพักของผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีกนะคะ ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณวิรนันท์กันหาผู้สื่อข่าวของ Voice TV ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิรนันท์
สวัสดีครับคุณสุทธิพรครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ใต้หอพักของ ผู้ต้องหาที่ทุบรถข่าวของ Voice TV แล้วนะครับซึ่งอยู่ย่านซอย watintaram 47 ครับทางร้อยเวรได้มีการแจ้งกับทางทีมข่าวของเรานะครับว่าสาเหตุที่มาตรวจค้นห้องพักของผู้ต้องหาในครั้งนี้เนื่องจากว่า ต้องการที่จะ ตรวจสอบดูนะครับว่าภายในห้องนั้นมีสิ่งที่เกี่ยวข้องหรือว่าเชื่อมโยงกับคดีความหรือไม่นะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทีมข่าว Voice TV ในวันนี้หรือว่ากรณีการก่อเหตุใน 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะกรณีที่เกี่ยวกับการกระชากผมของกลุ่มคนเสื้อแดงบริเวณถนนราชปรารภเมื่อปี 2553 นะครับ ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการขึ้นไปที่ห้องพักของผู้ต้องหาแล้วนะครับส่วนทีมข่าวต้องรออยู่ด้านล่างครับเนื่องจากว่า ทาง เจ้าหน้าที่นั้นได้ระบุไว้นะครับว่าขอตรวจสอบด้านบนเพียงส่วนตัวก่อนนะครับ นอกเหนือจากนี้ครับได้มีการพูดคุยกับผู้ต้องหาในช่วงการสอบปากคำด้วยนะครับ นักข่าวหลายคนได้สอบถามเกี่ยวกับเหตุจูงใจนะครับที่ทางคนร้ายได้ทุบรถข่าวของ Voice TV ทางผู้ต้องหาได้บอกนะครับว่าเหตุจูงใจก็คือไม่ชอบทุกอย่างที่เกี่ยวกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็การกระทำครั้งนี้ไม่มีใครเป็นผู้ว่าจ้างตนเองทำด้วยตัวเองนะครับพร้อมกับยอมรับว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่ก็อยากทำเพื่อที่จะแสดงออกว่าไม่ชอบระบอบทักษิณโดยมุ่งที่จะทำร้ายทรัพย์สินเพียงอย่างเดียวแล้วก็ไม่มุ่งทำร้ายร่างกายของพนักงานแต่อย่างใดนะครับโดยบอกอีกนะครับว่าถ้าไม่ถูกจับในครั้งนี้ถ้ามีโอกาสก็จะก่อเหตุในลักษณะนี้อีกนะครับ โดยระหว่างที่ ผู้ต้องหานั้นถูกจับกุมนะครับผมได้ยินผู้ต้องหาพูดในลักษณะที่บอกว่าผมเป็นคนเสื้อเหลืองมาจับทำไม ผมเป็นพวกเดียวกับคุณนะ Voice TV เป็นของทักษิณอันนี้คือคำพูดที่ทางผู้ต้องหาได้พูดไว้ในช่วงที่สามารถจับกุมคนร้ายได้นะครับซึ่งผู้ต้องหาคนนี้มีชื่อว่านายกวีไกร โชคพัฒนาเกษมสุขนะครับอายุ 32 ปีอาชีพเป็นช่างซ่อมคอมพิวเตอร์อยู่ที่ห้างพันทิพย์พลาซ่าครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุในลักษณะทำร้ายร่างกายนะครับในช่วงอายุประมาณ 21-22 ปีแล้วก็เคยถูกจำคุกมาแล้วนอกจากนี้ในปี 2553 ในการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงก็เคย ทำร้ายร่างกายในลักษณะที่กระชากผมของกลุ่มคนเสื้อแดงบริเวณถนนราชปรารภด้วยนะครับ ซึ่งใน ช่วงที่มีการ ตรวจสอบห้องพักในครั้งนี้นะครับทางผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีได้เปิดเผยว่าหลังจากที่ตรวจห้องพักเสร็จนะครับก็คงจะดูความเชื่อมโยงหลักฐานภายในห้องจากนั้นก็คงจะ คุมขังผู้ต้องหารายนี้ที่สน.ลุมพินีแล้วก็จะมีการแจ้งความดำเนินคดีในวันจันทร์ต่อไปครับ
ค่ะคุณวิรนันท์คะตอนนี้แกนนำของกลุ่มพันธมิตรได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วหรือยังคะหรือมีการเตือนกลุ่มผู้ชุมนุมไหมคะว่าควรจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้ต่อไป
ครับในประเด็นนี้ผมน่าจะให้ข้อมูลไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าตามผู้ต้องหามาอยู่ที่สน.ลุมพินีตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็ตอนนี้คืออยู่ที่ใต้หอพักของผู้ต้องหาเลยไม่สามารถที่จะ ทราบข้อมูลเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของแกนนำของกลุ่มพันธมิตรครับ
ค่ะช่วงนี้สอบถามคุณวิรนันท์แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะและนั่นก็คือความคืบหน้าล่าสุดของคดีคนร้ายทุบรถข่าวของสถานี Voice TV ค่ะ